โอเคครับผม <laughs> โอเคครับใครดูคลิปนี้จบนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับรับรองว่าใครดูคลิปนี้จบ หาท้องแข็งทั้งคลิปแน่นอนนะครับผมสนุกแน่นอนคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมครับตอนนี้เซียงเอ็ม กำลังจอบร้อยมิมอยู่ครับ เย้เซงลง
หาผึ้งบ่เจอแต่ได้ตีผึ้งเฉย
เออ ยังหาผึ้งไม่เจอนะพี่น้อง นี่ หาอยู่พี่
เอออะไรกินคือกับอู้แมงหน่อยเถอะวะเฮ้ยมีน้ำหวานน้ำเมา กินเอง ไม่กินเอง
ลังเบลอเลย
ไม่กินเองไม่กินเอง
หัวหน้ามีมีเท่าเท่าเอ็มเท่าลังไอ้ลังลังแรกเลย
เนี่ยเห็นน้ำมันดูรอยเก่าให้เขาดูรังเก่าอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยรังเก่าเนี่ยเนี่ย
เออคนเก่ามัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นคนเก่า นี่เฮ้ กี่กัดนั่นก็กี่คลาย
เนี่ย นี่ตัดไอ้ไปปลายก่อนเนี่ย ตัดปลายก่อนเออ
อ่ะดูครับ ดูสิ่งเอ็ม อันนี้
ควันมันติดบนอ่ะเป่าแรงๆเออเป่าแรง
โอ้ มันสลบแล้วนะ คนยานบ่ ครับโหนั่งมันย่อยสวยนี่นี่ คือ
ไข่ไก่เถอะ
หัว ให้ให้ดู
มาแล้วมาแล้ว
ดู เออโยนไกลทิ้งออกเลยครับเดี๋ยวเราเอาลิ้นเลียดูดิ ไม่ <laughs> ท่าทาย <laughs> เออมีมันไม่ใช่กระนุย
อ่า
เอาแล้วมั้ง
พอแล้วสลัดเลยครับ เอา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 
โอ้ยใหญ่อยู่ด้วยน่ะ
เป็น <laughs> มีหลอกตัวเองไงกระตุกด้วยนะ
มันโคตรใหญ่
ดูก็ดู ดู ดูลังเบลเลอร์เลย
หน่อยก็ล้างนั่นก็ได้
โอ้
บ่บ่บ่
หลอกลวงโอ้
บ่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 หันแล้ว ไปไป
บ่คือบ่คือ โอ้ตายตาย ลังเบลเลอร์เลยพี่น้องเอ้ย
ไอเอ็ม
ไหนบอกรักหน่อยนะยังใหญ่กว่าเลย
เออ
อันหน่อยนะยัง ภาษามีแม่เป็น ยังมีหัวรังหรือเปล่า
โคตรขี้กากเลย
อันนี้ไม่มีอะไรเลย
อุตส่าห์ชมว่าเฮ้ยใครหาแบบนี้เฮ้ย โอ้หน่อยโพดหูหนา เอ้ยให้ดูชัดๆเลย
ฮะ
โคตรขี้กากเลย
ไม่มองไงมีน้ำหวานวะ
ก็ตัวมันนั่นเองตัวมันหลุดออก เอา
ห่วย
มันโดนควันแล้ว
เด้งเนี่ยจะตีปากเลย
ครับตอนนี้พลทหารเจอหนึ่งรังครับผม
อ๋อ เป็นไงครับ หนึ่งรังอะไรรังสองรังแล้ว
รังจะกินน้ำน้ำบ่อ
เฮ้ยยังไงใหญ่กว่านะชนะอยู่
โอ้ โอ
อ๋อ้
ยเสียดายไม่ถ่ายตอนเอ็มเจอเนาะ
เอายัง
เอา
เอาเลยเลยมา
นี่เอ็มมันขึ้นตรงปวงนี่
บอมันลมมันอยู่นี่
นั่นคือทางนี้ได้อยู่นี่
เนี่ยตรงปวงเนี่ยเนาะ
เออ
พวกกันบอก
เออขึ้นปลูกเหยียบปลูกเลย
แป๊บนึงนะ เอ็มขึ้น แป๊บนึง เอ็มตัวน้อยมันขึ้นได้
นี่มันแหละ ตอนนี้สิงเอ็มขึ้นไปแล้วครับ อือเขาชอบกินกินมิ้มนะทุกคน รสชาติเป็นยังไง
คือกระนุยเหรอ
ฮะ
คือกระนุย
คือกระนุยบ่
เฮ้ยควันไหม
เออ
เนอได้แล้วได้แล้ว
เออนี่มีอยู่
เฮ้ยดังอ่อนด้วย
นี่แหละสนอม
รู้แต่ควันน่ะมันก็บ่มีว่ะ
โอ้ดูควันลองควันบ่มีดูดูตัวมันขยับอ่ะ มีแล้วนะ ให้สังเกตให้ให้ตัวมันขึ้นไปก่อนแล้วค่อยขึ้นไปตัด
ไป
เดี๋ยวขึ้นไปตัดเหมือนนี่เอกแล้วตาบวมอีก
เอ็มจอเกิน
เดี๋ยวแม่มันตาย ไม่ถึงแม่มิมอ่ะมันจะโดนไฟไฟมันจะโดนเฮ้
มันแย่อะไรวะ
ซูมซูมหลัง
ดูครับ
เฮ้ยลังผ่านเลยไง
อืม สนมอยู่นะ
อืม
หัวน้ำหวานโผล่แล้วครับ เราจะพอมีอยู่บ้างเพราะทางใน
อุ้ยตัวอ่อนเต็มเลยอ่ะ
เอ้ยนี่เลยล้างแบบนี้เลยเกสรมันจะมีแล้วเกสรมันจะโคตรอร่อยเลย
เค อ๋อ
นี่แหละที่หน้าเคยบอกอ่ะเนี่ยขึ้นได้เลย ขึ้นได้เลยขึ้นได้เลย
อ่ะเอ็มเลยพี่ลมควันให้
เจ้าหน้าตอนฟังอะไรยังบ่โดน
มันมันโดนหมดเลยถ้ามันโดนน่ะ
เอ็มเลยพี่ลมให้
โดนหมด
เอ็มตัดปลายมันก่อนเด้อนายตัดปลายมันก่อน
มีนะครับ
เอ้ากันไกลๆอ่ะ
นี่ก็ไกลอยู่นี่เลย
<laughs> โอ้ขึ้นไปอย่างดีกันไกลอยู่ไหน
ปีนอย่างดีเลยล่องหากันไกลเลย
อะ
โยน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 รับดีๆเอ็ม น้ำมันโยนทางโยนทางตูดให้มันอย่าโยนทางปาก เออเออ
อ่ะ
ส่งมอบละ
เมาควันเนี่ย
เมาเร็ว ตัดในโซนที่คิดว่ามันอันตรายกับเราอ่ะเออจะโดนน้ำหวานอ่ะ
นั่นน่ะ อันตรายกันนะหมอเลยนะ
เอ็มพี่ลมให้ไม่ต้องกลัว
เออ โหไม่มีอะไรน่ากลัวแล้ว
ตัดไป นายจะไปนายจะไปไว้จะไปแล้วตัดโคน นายจะไปแล้วตัดโคน
เป็นอะไร บอกให้มีสติมันผมตัวผู้ตัวนั้นน่ะมันบ่มีเล็กไหน
นายจะไปแล้วตัดโคน จะไปเอ็ม นายตัดไปแล้วก็จะไป
เนี่ยจะขึ้นฝั่งนี้ก็ได้แล้วเนี่ยเนี่ย ครับโอ้โหครับดูความพยายามครับ ครับ
เออเออเออ
ถึงถึงตัวเขาจะเล็กนะ
เออเออเออ
อะไร
เออวันเด็กกัด
เรานึกว่าเป็นไร
เออไฟจี้มืออ่ะ
เอาเอาเอา
อ้วกกันดิ
เอา
โอ้ก่อน
แก๊ป เออ
ยังไม่ขาดเลย
เอาให้ขาดเอาให้ขาดเออ
น้ำหวานเป็นยังไง
เอาน้ำเมา
เฮ้ยโอ้โหน้ำหวานดีเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
น้ำเมาน้ำเมารับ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 
เออนายตกต้นไม้แล้วเนี่ย
เร็ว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  โอเคถ่ายลังถ่ายลัง
โอ้จับไว้ก่อนเอา
โอ้
อุ้ย
น้ำหวานโยนเลยโยนเลยเฮ้
ครับนายโยนลงมาโยนลงมา
ย ก็วุ่นวายเลยโอ
อู้เต็ง้ น้ำหวานเต็มรังเลย
โอ้ หวานเฮ้ย
นี่ สนม
พาด มัน
หาเลย
มันโดนฝนไม่เป็นไรเลย โอ
ว้้าเอ็มไหม
คุมอยู่เฮ้ยเสียงเอ็ม
เคาะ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 
แม่ตรวจมือหน่อย
เอาบอกแล้วมันมันเรื่องปกติ เอา
แมน
มาโชว์ผลงานนะครับ
อู้เอ็มน้ำหวานใหญ่
ต้องให้ใครให้โชว์เนี่ย คนตัดตอนนั้นโอ้
โทรศัพท์นายอยู่ไหนเนี่ย
นี่อยู่กระตูนเนี่ย
อืม แพงดิน้ำเมาบอกสิ
ไปไปที่โล่งๆก่อน
คนละสี่ร้อยครับ
ขวดละสี่ร้อยครับ
ถ้าผึ้งหลวงกิโลละสี่ร้อย ผึ้งมิ้มคั้นเป็นขวดขวดละสี่ร้อยครับ
ว้า ธรรมดาครับของหายาก
โอ้วุ่นวายนิดนึงพี่น้อง หาเลย <laughs> โอ้ดีนะไม่ไม่ไปดูผึ้งหลวงเลย
เพื่อให้มันเกาะต้องดอก
เอาเผื่อเจออีกพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึง ใกล้ๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันจะเห็นน้ำผึ้งอย่างนี้เลย
รู้เลยเอารู้เลย เอารู้เอารู้
โอ้โหครับดูครับ อ้าว
เอาลังขาดละ
เฮ้ยหาเรื่องอะไรอย่างงี้วะ
ลังขาดละ
โอ้สุดยอดครับ
ลังขาด
เอาสลัดเลยพี่น้อง
โดนควันก่อน
เดี๋ยวเต็งเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เฮ้ย
เอาเอาออกกันนะ
เดี๋ยวเธอจะได้มันเฮ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ดูท่าทายอำนาจมืดอะ
มันท นี่ก็ดูเนี่ยจับนี่ก็ได้เนี่ย
อุ้ย เท่ว่ะ
ว้าวอันนั้นอันนี้
ไม่ทำประกาศทำตามดอก
อันนี้แต่ดิ <laughs> จะไปหาทำได้แค่นั้นแหละ เอาละ โอ้โหน้ำหวานไหมพี่น้อง ระวังเหยียบระวังเหยียบตัวอ่อนเขาด้วยไอตัว ตัวผึ้งด้วย เสียดายเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตายนี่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  เนี่ยไอเกสรนี่โคตรอร่อยเลยนี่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 พี่น้อง
อืมนี่เขาชอบอะไรเรื่องเรื่องขี้มันน่ะไม่นะ
เกสรลองขี่อยู่
น้ำเมาน้ำเมาเยอะๆอืมใครได้ผึ่งรังนี่ไปได้น้ำลายด้วย
เขาไปกินนะพี่น้องเขาในเป่าอันนี้ผมไม่ได้ไปขายนะพี่น้องแต่ว่าผมเอาไปขาย ไปเกี่ยวนะนี่ นางหลานมันจะไปกินนะ โอ้ยเดี๋ยวนะขอบขอบนะ อ๋อฮอตน้ำไหมเฮ้ย โอ้ย เออคุณจะฝืนเนี่ย <laughs> คุณนราพัฒน์คุณจะฝืน
เฮ้ยตูดมันติดเลยนี่นะหมอขึ้นเหนียวแท้
ฮะ อ๋อนี่มันอันนี้เดี๋ยวจะบอกเป็นเคล็ดลับเนี่ยเอ้ย
กันหมดบ่
เออต้นเหนียวนี่แหละมันกันมดได้เนี่ย
เนาะหมดบินบ่ได้เนาะลืม
เออ
ไหนกันหมด
เนี่ย มันกันมดเข้ารังมัน
แต่มันยังงูติดเองเลย
บ่
เออมันก็เดินพลาดมาเลยนะโอเคน้องแพ็คครับผม
อ๋อ
มันไม่มีดิ เขาเรียกถึงเรียกว่ารังตัวผู้ ยังไม่เคยเจอใช่ไหม
เคยได้อยู่แบบเนี้ย ที่มันมีแต่หัวและรังมันเป็นแบบย่อยๆน้อยๆนะ
อืม
กลมๆน้อยๆต้องตูดอ่ะ
ถ้าคุณไม่เคยเจอคุณไปดู คลิปผจญภัยที่บ้านนอกอ่ะดูบ่อยๆจนคุณจะเห็นเลย
<laughs> ไหนรังอยู่ตรงไหนเนี่ย หลบหน่อยดิโอ้ยงไง
ระวังมันย้อยมาแล้ว
โอ้ไม่หลบเลย อ่าจุดอ่า <laughs> ดูสภาพกางเกง
ยังไง
คือ
เออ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  โอ้เสื้อทะลุได้ไหม โดนสะเก็ดไฟ อืมมดแดง
เยอะไหม
เอ๊ะ
นอนลัง
โอ้กัดแล้วกัดแล้ว
ป้าลมมาเป็นใจ
มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับ โอ้ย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 
ตากล้องดิตากล้องดิ ตากล้องดิ โอ้โห
โอ้
ทำไรตากล้องทางอ้อม
โอ้ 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 โอ้
กินดีปะเนาะ ทำไมกินที่กูทำไมอ่ะเฮ้ยบนหัว
พอก่อนมดแดงกัด
มาช่วยดอกครับ
มดแดงกัด มดแดงกัด โอ้ โอ้ดี
พูด
โอ้มดแดงกัด โอ้
โอ้โอ้
โอ้
อืม ผู้ความหวานในการใช้ลิ้นครับ
ว่า
ไหนดูดิ
มันขูดอร่อย มันออกเปรี้ยวๆเลย แบบ
ได้ป่ะ
แบบ ลองคิดว่าคำนึงอ่ะ
อืม
กินเลยกินเลย น้ำมาให้กิน
เอ้าให้จับกล้องเสือกินขากันก็พอครับ
โอเคครับเจอมิมอีกรังนึงครับผม ซี เอ็น เอ็ม จะเป็นคนจัดการ นะฮะ จุดคบไฟละ ยังหาผึ้งหลวงไม่เจอเลย นี่
มีรังเก่ามันด้วยนี่หว่าน้ำเมา
อ๋อคอนเก่ามันเหมือนกัน จักอยู่ตรงไหนด้วย โดนหลอกอีกหรือเปล่า เฮ้ยรังแกเฮ้ย เฮ้ยน่าจะมีตัวอ่อนอยู่ รังแกครับน่าจะมีตัวอ่อนอยู่
เมาปะจ๊ะ
เมาแล้วจ้ะ โอเค ตัด
แป๊บนึง ใกล้อ่ะ
มันน้ำไข่มันไม่เห็น
อ่ะ มันใกล้อยู่ไหนอ่ะ
มันเห็นที่ไหนล่ะ
ใกล้ๆอ่ะ
โอ้ตากล้องจีกาชิบหาย
อ่ะเอาซอสมาซีอิ๊วมา
อืม อ่ะอ่ะ
นี่ครับ
ดูอะไรนะ ลองฟันด้วยใส่
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยกันนู่นเฮีย
ไหนไปไหนน่ะ
พอแล้วพอแล้วได้แล้วได้แล้ว
อืมก็ขี้ดิน
จะปีนเลยไหมล่ะปีนไปตัดเลยก็ได้
พอปีนดึงเอาก็ได้
รอสักครู่ครับ เออ
โอ
รับลืมกด้ถ่ายพี่น้อง
กระจอกแท
เอ้อเอาปีนนะครับไหนว่าจะนมกิ่ง
บ่บ่บ่
บน ก็บอกให้ปีน เอาแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ
จับกิ่งนี้ไว้มันจะดีด เห็นไหมน่ะ เข้าไปอีก เนี่ยกดกิ่งนี้ลง
กินกระโดดในในเกียรติ
เอากิ่งนี้ลงเอา
นี่กระดอสำนีก้อยเลยกลัวอะไร
ไหน เอาเมา
โอ้น้ำหวานน่าจะมีครับ เฮ้ยน้ำหวานมีอยู่เห็นแทมๆ เฮ้ย คนคาด นี่ครับน้ำหวาน สุดยอดเลยครับ อือ จะใช้มาโคร กดออกก่อน อือหือน้ำครับพี่น้อง น้ำหวาน สุดยอด เนี่ยโอ้โหอย่างสนอมครับผม โอเค ตัดครับไป หารังต่อไปครับ
เอาละฮะ ตอนนี้กำลังทำครบนะฮะ เจอแล้ว
เจอแล้ว แทงหำ เจอแล้วเจอแล้ว
เลือกมาจากรังอยู่
มันออกหากิน อืม ดูสิ
อยู่ต้นยาง
ไม่พอ ซี เอ็ม ไม่พอ ยาไม่พอ
รอสักครู่
ไฟลุกไฟลุก
ไปลุกให้ทำขอ
ปาด มันหมู
มันโง่
อ่ะน้อง พูดตามความนี้เดียว
มันย้อนแสงว่ะ
ไปฝั่งนี้ก็ได้
มีรังมาล่ะ
นี่แต่มันรังมันน้อย ไง
สวัสดีหน่อยนึง
ย้อนแสง
โอ้ ย มันแดงอีก
ได้ยินเสียงไหมครับพี่น้อง
ทำไม่ค่อยมีก็ตัดตรงนี้ออก ไหนหลัง
มันเกาะเฉยๆมั้ง
เพิ่งมาเกาะ
โอ้ย
โอ้เว้ยต้องพึ่งหลวงพี่น้อง มาเจอพึ่งโพงก็ไม่มีหลัง
<laughs>
สวยเท่
เดี๋ยวครับไม่มีรัง มันมาเกาะตากปีกเฉยๆครับ
ไม่ไหวเลย
เอา ทำอะไรกันนี่
มันไม่มีแรงอ่ะ
ทำอะไรกัน
ให้กำลังใจเชียงเอ็มครับ
ไปเช็คดูมันดับแล้ว
ไม่ใช่ยูเจ้าของมันเหรออัน
บ้าถือไว้กับมือแท้ๆเอาหายก็
วันไม่มีแฟน
มาแนวจริงแล้วนะหมอถือไว้
รู้เด้อกว่าจะได้แต่ละคลิปนี่ตากล้องมันยากขนาดไหน กว่าจะหามุมได้
ก็ขึ้นทำไมทำอย่างนี่ขึ้นตรงนี้
นี่ถ้าเหยียบนี่คุณ ไปเช็คเหรอจุดเลยนะ เอากากมะพร้าวมาดีกว่าในกระเป๋าน่ะ
เออ
ก็นี่นั่นแหละ
ข้าวเผา
ไฟมันลุก
ฮะ
ขี้ข้านดับไฟมันลุก
ไฟลุกบ่เป็นไร
มันลุกเด้มันใหม่มือนายเนี่ย
ดู
ในกระเป๋าน่ะ
ดู
พาได้พาได้เรื่องมากเฮ้
โอ้ย
โอ้
กากมะพร้าวก็มีผ้าได้ทำอะไรเนี่ย
ยจะเดินสายพานทั้งที ยอมใจเจงเอ็มนะครับ เอาครบใหญ่ให้ไม่ชอบเลยนะ
โอ้ไฟมันลุก ไม่มือนายเหมือนน้ำหอเอาอันนั้นจี้มือนาย
เอา
เนี่ยเล็กๆกระทัดรัดเดี๋ยวควันไหลคือดีกว่า แจ็ค
เอาตรงไหนล่ะ
เอออันนี้คือกูอีก
นี
เออเออ่เออ เนี่ยเห็นปะ
เอาครับ หลังแรกเติมไปซะและใต้และใต้และนะอะไรกันวะ พอแล้ว เชื่ออาจารย์เถอะโยม เชื่อหมอ หมอเรียนมา
เล่นพึ่งนะ อ่ะ
เอาละครับ
จริงละ
ดูเขาจะทำแบบไหน
เกะกะ ที่เกิดมาลกทำไมวะต้นไม้
อืม
แม่งเหนียวกันเหนียว
ไอ้ขี้หนาไอ้ ไอ้ขี้หนาเป็นชาชีได้ปะ
โอ้เราประดาถ่ายคลิปเลย
โอ้ตายตาย นี่แบบความชัวร์ครับ เนี่ยเอ็มถ้าเอ็มอยากกระโดดใหญ่เนี่ย
เออแต่บอกว่าไม่ใช่โรดสูตรดิพี่ดูนะ
โอ้รุ่นนี้ใหญ่อยู่แล้ว
ไม่ใช่กระดอใหญ่อยู่โรดไหน
มันจะมีนมปังออกมาบ่
เรายังไม่อยากวางไข่เฉย
แน่นอนจริงๆครับ ผ่านไปแล้ว
ให้เราเอารังออกทางนั้น
ประมาณสิบห้านาทีครับผม เอาสักนิด
ตาเก่งนี่เนาะเอารังออกทางนั้น
นี่มีวางแผนด้วยนะ
นี่ทุกอย่างต้องมีแผนการ ดึงออกไงนะ มีช่องนั้นปะเนี่ย
ได้แค่นี้แหละ โอ้ย อยู่ <laughs> สุสานพิมพ์ได้ปะ
มันเหม็นปากแล้วมันเป็นควันปะ
เออ
พอแล้วมั้ง
เออพอแล้วลงมาซะ เอ้ยตัดเลย เออตัดยาวเลย ตัดเฉียงเฉียงมันจะได้ตัดขาดยังไง เออ
น้ำเมารับ
เอาเร็ว ลงต้นไม้ตายแล้ว
ส่งมามาถึงห้อง โอ้หัวอย่างใหญ่แล้วน้ำหวานไม่ค่อยมีไปพอได้อยู่
โอ้แล้วเขย่าดักนายทำไม ทำไมมีลงทางนี้เหรอ
ไปทางไหน มาทางเก่านั่นแหละมันเคยทำอะไรได้
<laughs>
ชัวร์ อย่าเขย่าดักทางกันนี่ทีหลังอะไรกูว่า
โอ้ดูขยันนักทางก่อน
อย่าหาทำ
โอ้ ตายตายตายสิ่งเอง
ไหนโทรศัพท์หน่อย เฮ้ยน้ำเปล่า
นี่ โอ้ตายตายไปโอเคครับผมมีน้ำอยู่ โอ้
เดี๋ยวใช่
เดี๋ยวโคตรรอขึ้นทีครับ
เป็นตัวต้นแบบบนรอดหรอก
ขึ้นยังไงล่ะทีนี้
แหกมันไม่ไผ่อ่ะ อ๋อลังแตก โอ้อันนั้นไม่ขูดหัวน้ำหวานแตกหรอ
มันขึ้นบ่ได้เลย
เฮ้ยหลังขาด โอ้ยขาดขาด
เอาละครับ
โอ้แตกเลย เดี๋ยวรีบแพ็คใส่ถุงก่อน
ตัดนะครับโว้ เอาไฟมาอีก
เมา
เออ มาครับ ต้นน่ะ
อ๋อเอ็ม ใส่อีกมันยังอันนี้อยู่เลย มันยุบหรือมันแตกมันยุบหรือมันแตกยังไง
มันมันยุบมันยุบยุบยุบของมัน
ระวัง หามเขย่าด้วยนะเมาเคาะเอา
อ๋อยุบมันเอง
เดี๋ยวหัวน้ำมันตกใส่นั่นเด้ที่ดินเหมือนนายเอาต้นมะขามบ้านยาย นายบอกแล้วพูดภาษาขาดคำอยู่ บอกว่าเชื่อ
ทำอะไร
ไอ้บอกแล้วมันเรื่อยตกใส่ที่ดิน
เฮ้ย
พูดเมื่อกี้เลย บอกเราการน้อยๆนะไม่ได้
ทำไม
จะบอกว่าเชื่อ
โอ้ทำอะไร โอ้โห
บอกว่าจริงหรือใส่ขี้ดิน
ไอ้เจ๊กินหุ่นเป็นงี้เนาะโอ
ก็นายบอกว่าการมันน้อยๆมันก็ลุยใส่ขี้ดินไม่เชื่อไหนเนี่ย
้
ในการมันอ่ะอร่อยปะ
นี่เป็นไงไหมเป็นรูเนี่ย
เร็วเร็วเร็วนะเมาเป่าเร็วเร็ว เดี๋ยวมันหกหมดก่อน
โอ้ตายตายตาย
มันหกหมดก่อน
โอ้แต่ละหลัง
เฮ้ยน้ำหวานพอดีคำเลย
เอาอีกแล้วบ่ แล้วก็คอแห่งตายเดี๋ยวนี้
เออจะมีน้ำเลย
เออไปกินอยู่บ้าน
หนาหมดแล้ว
น้ำกรองน้ำกรอง ในการมันน่ะน้ำเมาเมื่อกี้ เกลียนหายไปไหนหรอ
นี่ดิ
พี่นุกินเหล้า
บ่
อืม
ขยับปุ๊บ ท้องปุ๊บ
ไม่พูดอยู่เมื่อกี้เนี่ย อย่าเขย่าด้วยมันก็ลุยลงดินนี้นะหันไปทีกับ
โอ้